Amarinbooks Podcast.
เล่าให้รู้
มองให้ลึก
กับสารัตถะ Podcast
กับสารัตถะ Podcast
เปิดโลกไปกับหลากเรื่องอาหารสมอง ที่จะทำให้มุมมองของคุณที่มีต่อเรื่องนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โดยผมองอาจ จิระอร
และผมทวีทัศน์ ทับทิมศรี สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการใหม่จาก Amarinbooks Podcast นั่นก็คือสารัตถะ Podcast ครับ คุณผู้ฟังครับ รายการนี้บอกได้เลยว่าเข้มข้นถึงลูกถึงคนจริงๆนะครับ โดยมี host กิตติมศักดิ์นะฮะที่ถ้าคุณเป็นแฟนจากรายการเล่าไปเรื่อยนะ คงจะรู้จักกันอยู่แล้ว นั่นคือพี่ฉ่ำองอาจ จิระอ่อนครับ สวัสดีครับพี่ฉ่ำครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่ฉ่ำสำหรับสารัตถะ EP รายการใหม่นี้
ผมว่ามันน่าจะมีบรรยากาศที่สนุกมากขึ้น
อืมครับ
เป็นกันเองมากขึ้น
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมว่าในการที่เราจะพูดคุยแล้วสื่อประเด็นความรู้ความคิดบรรยากาศต่างๆในโลกรอบๆตัวเราทุกวันนี้
ครับ
ผูกโยงไปกับหนังสือบ้าง ผูกโยงไปกับปรากฏการณ์ทางสังคมบ้างทางบ้านเมืองบ้างเนี่ย
ครับ ครับพี่ฉ่ำ
มันก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับผู้ฟังนะครับ
ก็อย่างคำเปิดของรายการนะพี่ฉ่ำที่บอกว่าเปิดโลกไปกับหลากเรื่องอาหารสมองที่จะทำให้มุมมองของคุณเนี่ยที่มีต่อเรื่องนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ครับ ไอ้คำว่าเราเปิดโลกอาหารสมองเนี่ยถามว่า ถ้ากับร่างกายของเรา
ครับ
เรากิน
อืม
นะฮะแต่พอเป็นอาหารสมองเนี่ย มันต้องเรียกว่า ต้องสื่อเข้ามาในตัวเราด้วย อนันตยะทั้งห้าเลยมั้ง
อืม <chuckles> ครับ
ถ้าเราจะพูดกันเรื่องอาหารเราก็ต้องได้กินใช่ไหม
ครับพี่ฉ่ำ
แล้วมันอร่อยไหมอร่อยบางทีมันชวนให้กินไม่ได้กินมันก็ต้องได้กลิ่นนะใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วถึงที่สุดเฮ้ยการจัดวางมันเป็นยังไงอ่ะหน้าตาของอาหาร
ครับ
มันก็มีเขาเรียกอะไรฟู้ดสไตลิสต์ออกมาดูแลใช่ไหมฮะ
อา ครับ
หรือถึงที่สุดแล้วเนี่ย ประโยชน์ที่ได้อาหาร
ครับ
กินผิด ก็ป่วย
อืม <chuckles>
กินถูกแต่มากไปก็ป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันพอเหมาะพอดี
ก็ป่วย อา
เราเองเสนอเมนูสมมุติเราเป็นเสนอเมนูใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เราก็จะบอกว่าร่างกายคุณเป็นยังไงกินประมาณไหน
อืม <chuckles>
เราก็จะบอกว่าองค์ประกอบมันมีอะไรด้วย
ครับพี่ฉ่ำ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะก่อประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับผู้ฟังแน่ครับ
อาครับอย่างงั้นพอที่จะแย้มสักเล็กน้อยได้ไหมว่า EP อย่าง EP ต่อไปเนี่ย
ครับ
คุณผู้ฟังจะได้เจออะไรบ้าง อา
อันแรกก็คือ เสียงที่มันเคาะนู่นเคาะนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ซึ่งบอกว่าโอเคมันเป็นปรากฏการณ์ข้างๆบ้านเรานะฮะเราก็นั่งคุยว่าเฮ้ยไอ้เรื่องเกิดข้างบ้านอ่ะเราอ่ะอยู่ตรงเนี้ย
อืมครับ อา
เราจะทำยังไง
อืม
เราเข้าใจมันขนาดไหน
ครับ
เราจะต้องเดือดร้อนไปด้วยไหมหรือถ้าเราจะต้องอยู่โดยขยับย้ายบ้านหนีไม่ได้เนี่ย
ครับ อา
มันจะอยู่ยังไง
อยู่ยังไงให้เข้าใจนะอย่างเข้าใจ
มันต้องเข้าใจแล้วก็อยู่ยังไงแต่ถ้า
ครับ
ไม่เข้าใจ มันก็ต้องอยู่ยังไง <laughs> เพราะมันหนีไปไม่ได้นะ
ครับ
มันก็มีวิธีคิดที่เราอ่ะบางครั้งเนี่ยถ้าเรามองในตัวเองเนี่ยมันก็ลำบากนะแต่ถ้าเราขยับสายตาเราไปมองข้างๆบ้าง
ครับ ครับ อืม
ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง
ครับ
มันต้องย้อนกลับมามองตัวเราเองว่าเฮ้ยเราคิดอะไรเราทำอะไรแล้วที่ผ่านมาเราคิดถูกไหมเราเดินทางถูกไหม
อืม ครับ
อะไรเหล่านี้ผมว่ามันน่าจะ ช่วยให้เรามีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในโลกใบนี้ได้
อืมครับ
ณวันนี้
ครับแน่นอนครับคุณผู้ฟังครับ เราก็จะได้มาอัปเดตข่าวสารกันทุกสัปดาห์นะฮะกับสารัตถะ Podcast นะครับซึ่งพี่ฉ่ำและผมทัศน์นะครับจะมาพูดคุยกันเรียกว่าต้องสนุกสุดมันจริงๆแหละ
แน่นอนครับยืนยัน
แล้วก็ได้ความรู้แน่นอนนะครับ
อันนี้ยืนยัน
อย่างนั้นก็เดี๋ยวไปติดตาม EP แรกได้เลยนะครับพี่ฉ่ำครับ
ครับผม
คนเฮงซวยอาจเจอไม่ง่าย แต่คนงี่เง่านี่สิ เจอได้ทุกที่ทุกเวลา รู้จักเข้าใจและรับมือให้ได้ ชีวิตและภารกิจใด ๆ จะลื่นไหลไม่สะดุด ไปกับหนังสือขายดีระดับโลก Surrounded by Idiots วิธีเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่า ได้แล้ววันนี้ที่ amarinbooks.com
เพราะเรื่องราวดีๆฟังได้ทุกวันติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks